Hello สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Peanut Butter นะคะ วันนี้เรามากับคอนเทนต์ One Day ตามติดชีวิตอาชีพยูทูบเบอร์แบบ Full Time นะคะทุกคนเพราะว่าถ้าพูดเลยก็คือหลักๆของเราอาชีพมันก็คือเป็นยูทูบเบอร์เนาะก็คือการทำคลิปคิดคอนเทนต์ต่างๆ วันนี้ก็เลยอยากจะมาทำตามติดชีวิต 1 วันว่าวันๆเนี่ยเราทำอะไรบ้างกับการทำงานอาชีพนี้นะคะ บางทีการที่เราเห็นคลิป 10 นาที 8 นาทีอะไรต่างๆ แต่ว่าจริงๆ เบื้องหลังก่อนที่มันจะมาเป็นแบบนั้นนะคะ มันมี process การทำงานที่หลากหลายแล้วก็ค่อนข้างหนักหน่วงเหมือนกัน ก็เลยจะมาให้ดูกันเป็น vlog สบายๆแล้วกันเนาะ หลังจากตื่นนอนแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วต่างๆ เราก็จะลงไปประชุมกันนะคะ จะต้องมี process การประชุมงานกับพี่ผู้จัดการตลอดก่อนเริ่มงานทั้งวัน นี่เราก็จะมานั่งทำงานตรงนี้ วันนี้มีงานต้องทำก็คือมีถ่ายงาน Unbox 1 งานใหญ่ แล้วก็มีงานย่อยๆ เป็นถ่าย Story IG อีกยิบยิบแต่ว่าอากาศวันนี้ไม่ค่อยเป็นใจเลยเหมือนฝนจะตกเลย แต่ก็ต้องทำให้ได้เพราะว่าไม่งั้นตารางงานจะรวนมากนะฮะ ตอนแรกใช่ปะที่เริ่มทำช่องใหม่ๆอะไรเงี้ยทำงานคนเดียวมันก็ทำได้นะทุกคนแต่พองานเริ่มเยอะขึ้น มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเยอะมากขึ้นทำให้บางทีคือมันต้องหาคนช่วยอะเราสามารถทำได้ทุกอย่างแหละ แต่เราจะไม่สามารถถนัดได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบ่งงานให้กับคนอื่นบ้างนะคะ จนตอนนี้ก็คือพี่ผู้จัดการ คือ the best <laughs> ถึงเวลาละ งานต้องเสร็จตั้งแต่วัน
เพื่อที่วันอื่นแกจะได้ถ่ายแล้ว
พี่อินตายแล้วปะโท ทำไมรู้สึกมันแน่นๆจัง เสร็จแล้วทุกคน แล้วก็ตอนนี้กำลังดูเรื่องอีโมจิอยู่ <laughs> อันนี้คืออีโมจิของเราที่กำลังทำอยู่ น่ารักไหม แต่ว่าต้องคอมเมนต์นิดนึง อันนี้แก้ อันนี้แก้ อันนี้ก็แก้ ต่อไปก็คือจะเข้าสู่กระบวนการถ่ายงานและเราต้องถ่ายช่วงเช้าเพราะว่ามันจะได้แสงสวยมากที่สุดนะคะ เราจะถ่ายแบบประมาณ 10 โมงถึงประมาณ 4 โมงจะไม่เกินกว่านั้น เพราะว่าเกินกว่านั้นรู้สึกว่าแสงมันหม่นไปหน่อย แม้ว่าเราจะมีไฟสตูนะ แต่ว่าเราก็ยังรู้สึกว่าไฟจากแสงอาทิตย์อะก็ยังคงสวยมันต้องใช้คู่กัน แต่ว่าเราต้องดู reference ถ่ายงานก่อนโอ้ อีกแล้ว นั่งทำงานมาตั้งนาน <laughs> ลืมใส่แว่นกรองแสงอีกแล้ว นี่พยายามจะใส่ให้แบบให้มันติดอยู่กับตัวให้มันเป็นนิสัยเพราะว่าไม่อยากให้สายตาเสียนะคะ เราต้องรักษาสายตาให้ ได้มากที่สุด ถ้าเกิดเป็นการเรียกอาชีพนี้ว่าเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหม จริงๆแล้วว่ามันยังเป็นได้อีกหนึ่งอย่างก็คือเรียกว่าเป็น Content Creator คือแบบทำงานสายนี้มันหยุดคิดไม่ได้จริงๆอ่ะ มันต้องคิดตลอดเวลาแล้วก็คิดเผื่อล่วงหน้าไปไกลแสนไกลนะคะ สมมติ1คอน1คอนอุ๊ยปากกาพังไหมลูก สมมติ1คอนเทนต์แต่งบ้านอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูแล้วว่าอ่ะเราจะถ่ายทำเป็นคลิป YouTube ได้ทั้งหมดกี่ episode เป็นคอนเทนต์อะไรบ้าง เอาไปทำเป็น IG Reels อ้าวแล้วถ้าเกิดจะไปทำคอนเทนต์ Facebook เราจะถ่ายรูปอะไรดี มันก็เลยแบบคิดตลอดอะคิดอ๋อฉันคิดทั้งวัน แต่ถามว่าชอบไหมก็ชอบนะ เขาเรียกว่ามันจะเป็นการทำงานแบบ 3P P แรกก็คือเป็น Pre Production ใช่ปะเป็นการวางแผน เป็นการลองเขียนดูสคริปต์อะไรต่างๆ ซึ่งช่วง Pre Production ใช้เวลานานที่สุด เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะเข้าสู่กระบวนการ Production ก็คือการถ่ายจริง ซึ่งถ้าเกิดเราวางแผนมาดีมากๆแล้วว่าถ่ายจริง Production อ่ะจะแป๊บเดียว แล้วมันจะไปนานอีกนิดนึงก็คือตรง Post Production ตัดต่อ Edit ต่างๆ แต่งรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังคงคุมการทำงานทั้ง 3 ด้านนะคะ ก็เลยแบบปวดตาปวดหัวเหลือเกินเพราะว่าคิดทั้งวันทั้งคืนนะจ๊ะ เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นวันทำงานแบบนี้ก็จะวนกันอยู่ 3 อย่าง iPhone iPad แล้วก็ MacBook อีกเครื่องหนึ่งนะคะ อยู่กับจอทั้งวัน เธอคิดดูถ้าเกิดสมมติว่าฉันอยากจะพักผ่อนใช่ปะฉันก็จะไปดูซีรีส์ ซึ่งก็เจอจออีกแล้ว เดี๋ยวนี้เวลาจะกินอะไรหรือจะเลือกใช้อะไรนะคะ มันต้องทั้งบำรุงสมองด้วย แล้วก็บำรุงสายตาได้ด้วย เพราะฉะนั้นต้องถึงเวลาแนะนำ item นะคะ นี่ Peptein Plus นั่นเองค่ะ เราแนะนำเลยว่าถ้าเกิดใครทำงานหรือว่าต้องใช้สายตามากๆนะคะให้กินอันนี้ เรากินเป็นประจำเลย ถ้าเกิดใครดูคลิปเราจะรู้ว่าเราสั่งทีมาเป็นลังเลยนะจ๊ะ ยิ่งใหญ่มากเวอร์ มันเป็นตัวช่วยของเราเลยนะทุกคน สดชื่น คือด้วยความที่ Peptein Plus เขามีแบบส่วนประกอบหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น soy peptide วิตามิน B3 B6 B12 แล้วก็วิตามิน A นะคะ ที่ช่วยเติมอาหารให้สมองแล้วก็บำรุงสายตานะคะ เพราะฉะนั้นมันก็คือจะได้ทั้งบำรุงสมองด้วย แล้วก็บำรุงสายตาไปด้วยในตัวเนาะ ขออีกจิบ ถ้าเกิดวันไหนที่ต้องคิดงานเยอะๆ หรือว่าแบบตัดต่อจ้องคอมอะไรนานๆ ก็คือจะกินตั้งแต่แบบช่วงเช้าเลยก่อนทำงาน แนะนำว่าให้เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะทุกคนน้องจะแบบเปิดดื่มแล้ว fresh มากเนาะ อย่าไปมีภาพจำว่าน้องจะคาว เพราะว่า Peptein Plus เป็นรสผลไม้นะคะ กินได้ง่าย ดิฉันว่ามันอร่อยด้วยซ้ำนะคะ ว่าแล้วก็ อีกหนึ่งจิบ ใช้สมองและสายตาทุกวันก็ต้องบำรุงกันทุกวันนะจ๊ะ แล้วเราก็ทำงานยาวไปเลยจ้ะ ตั้งแต่เช้า จนถึงเย็นนะคะ <laughs> ก็คือทำงานได้ flow ดี ต่อไปนะคะจะเข้าสู่กระบวนการ Unbox ของแต่งบ้านที่เราจะถ่ายคลิปกันในวันนี้ ซึ่งโอ้โห ฝั่งนี้จะเป็นของที่เราจะต้อง Unbox ทั้งหมดเป็นของแต่งบ้านหมดเลย อุ้ยทำไมของมันเยอะจัง ทาดา โอ้ตายแล้วฉันไม่มีที่จะวาง มันมีอันนี้อันหนึ่งอันนี้คือพรมน้องมีความใหญ่มากสั่งมาใหญ่มาก ต้องกลายเป็นหญิงถึกแห่งบ้านบัตเตอร์อีกครั้งนะคะไปค่ะลุย Oh finally เยอะจังอ่ะอย่างเงี้ยเราแตะคอนเทนต์ออกได้แล้วก็คือเป็นซีรีส์ เหนื่อยอันนี้ก็คือเป็น unbox ของแต่งบ้านนะคะก็จะอยู่ในซีรีส์ของ Home Office ใช่ไหมใน YouTube ละหนึ่งใน IG ก็จะทำเป็น Reels ก็คือการ unbox ของว่าแต่ละกล่องมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยรีวิวได้หลาย Reels มากแล้วก็ถ้าเกิดเป็นคอนเทนต์ Facebook ก็คือน่าจะทำเป็นโพสต์ช้อปปิ้งว่าแบบช้อปปิ้งของแต่งบ้านสไตล์เกาหลีแล้วเราก็จะแปะลิงก์โพสต์ของที่เราไปซื้อให้ด้วย เห็นไหมครบ3อันแล้วนี่แหละมันต้องคิดประมาณนี้แหละทุกคนแน่นอนว่าทุกคนสามารถติดตามคลิป Unbox อันนี้ได้นะคะถ้าเกิดดูคลิปนี้อยู่เป็น One Day YouTuber ก็คืออีกไม่นานก็จะได้ดู Unbox แหละเนาะ แล้วก็เราต้องมาเซตฉากกันจริงๆเราตั้งใจว่าจะถ่ายมุมนี้แหละนะเพราะว่าด้วยความที่กล้องมันมุมกว้างแล้วของมันเยอะมากมันจะได้เก็บรายละเอียดได้เยอะที่สุดนะคะเธอคิดว่า <laughs> ต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะเปิดกล่องทั้งหมดได้หมดนะคะ แล้วเราก็จะมาถึงขั้นตอนของการลองไฟนะคะ โอ้สว่างมากสว่างมากๆอันนี้ก็คือเป็นการถ่ายวิดีโอซ้อนวิดีโออีกทีหนึ่งก็ต้องดูก่อนว่ามันโอเคไหม ลองวางกล้องลองวางอะไรต่างๆกว่าจะเซตไฟกว่าจะอะไรเสร็จก็คือ นานมากจ้ะแม่ฉันรู้สึกว่าฝั่งนี้สว่างไป โอ้ย ฉันจะเซตฉากเสร็จได้หรือยัง ถ้าฉากนี้โอเคแล้วก็จะ เริ่มถ่ายได้เลยนะครับ ถ่าย unbox เสร็จแล้วจ้ะ ตอนนี้เราจะขึ้นมาถ่ายรูปทำคอนเทนต์ Facebook เกี่ยวกับของที่ซื้อมาจาก iFound นะคะทุกคน แล้วก็จะแพ็คของด้วย แต่ว่าเราทำความสะอาดห้องนี้ก่อนเพราะว่าห้องนี้ฝุ่นเยอะมากนะคะ มาค่ะเข้าสู่กระบวนการรีวิว <laughs> โอ้โหทุกคน พูดผิดจ้ะเอาใหม่ <coughs> ทุกคนที่ย้ายกระจกมาคือถูกมากเพราะตอนแรกมันอยู่อีกห้องนึงแต่เราย้ายมาห้องนี้เพราะว่าแสงดีมากนะคะแล้วก็โอ้ no ลืมเปลี่ยนจาก 4K เป็น HD โอ้โหเอาใหม่ ทุกคนแสงห้องนี้สวยมากคือดีมากที่แบบย้ายกระจกมาคิดถูกแล้วนะทุกคนแสงห้องนี้สวยมากคือดีม ที่แบบย้ายกระจกมาคิดถูกแล้วนะคะ นี่ไม่ได้แต่งสีไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ เสร็จละเดี๋ยวรอรีวิวคอนเทนต์ Facebook ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแสงหมดนะคะ ต่อไปก็คือจะเป็นการถ่ายรูปทำคอนเทนต์ Facebook นะคะทุกคน ใช้ iPhone เราเนี่ยแหละถ่ายนะคะ ที่เราแจกของคลิป iFound วันนี้จะมานั่งแพ็คกันนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเพราะว่าเราจัดเซตไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าอันนี้เราจะไม่แจกเพราะว่าเราจะเอามาใช้ในงานนี้นั่นเอง กับข้าวเย็นของเรานะคะทุกคน
เป็นเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลคล้ายกับอัมพฤกษ์ที่เราเรียกว่า stroke ต้องให้ไปเพิ่มความรู้ ด้านสาธารณมีผู้เสียชีวิตเพิ่ม2รายทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมยอดผู้ป่วยยืนยันสะสมบูรณ์กระทรวงสาธารณสุขที่สายด่วน 1668 นี่เป็นข่าวปลอม อย่าแชร์นะครับ ข่าวนี้ กรมประชาสัมพันธ์ชี้แจงว่ารัฐบาลมีความจำเป็นเพิ่มเติมการบังคับใช้มาตรการ
และตอนนี้ก็จะเป็นเวลาในการตอบคอมเมนต์ของเรานะคะทุกคน เราจะยังไม่อาบน้ำเลยจนกว่าจะทำงานเสร็จ เพราะว่าถ้าเกิดอาบแล้วมันจะง่วง เคลียร์อะไรให้เสร็จไปเลย อ่านไปมันก็เพลินนะ แล้วเราก็ตอบต๊อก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 ไป นี่ก็เลยเป็น one day กับ full time อาชีพยูทูบเบอร์ของนัทมันก็จะมีอีกหลาย activity เนาะ ก็จะมีบางวันก็คิด storyboard นู่นนี่นี่นั่น แต่มันก็จะเป็นวนประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ รักษาสุขภาพด้วยนะคะทุกคน หาอะไรทำที่บ้านนะ ถ้าต้องกักตัว บ๊ายบาย